กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องปองปายกันเบิดกันสุผู้สู่คน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยและฝั่งลาวหรือจากต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเก้าสู้ชีวิตพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะโดย และสำหรับวันนี้ก็ทางบ่าวเก้าสิพาพี่พี่น้องมาทางเฮือนอ่าสะบัวพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิมา เบิ่งมาชมทางเฮือนเพิ่นเพราะว่า อ่า เพิ่นตั้งเสาทางเกาะออกมาข้างนอกพี่น้องเอ๋ยเนาะ โดยตอนนี้เพิ่นก็เฮ็ดเวียกลุกกุกกัวกันอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าลายใหญ่ห้างไปทักทายสบายดีทั้งทีมงานกันเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้เพิ่นก็เฮ็ดเวียกกันอยู่ตั้งเสากันอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าเมื่อกี้นี่ก็ทางว่าเขาก็ได้มายกซอยกันพี่น้องเอ้ย อ่าสบายกันเลยพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็ผสมปูนกันอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าตัวเพิ่นเทแล้วหรอบ่นี่ ไวแท้นี่นะ อ่ะสบายดีสักแก้วสบายดี โดย อ่าตอนนี้เพิ่นก็ผสมปูนกันอยู่พี่น้องเอ้ย โยโยโยจับดีได้เสา <laughs> เสายังตีอยู่นะเมื่อกี้นี่นะ
ตักชายเด็ดเลย เด็ดแห่เบิด
อ่ะสบายดีบ่แล้วสบายดี
โดย
สบายดีสบายดีเด้อน้องดาวเด้อ
มันไปมันไปก็หาไม่ค่ำแหละเบิ่ง นี่เอาวัด อ๋อโอเคบ่ ได้ว่าให้ตกลงซื่อๆบ้าน
ได้บ่
ไปรถ
มันบ่ได้พอพี่ลูก
อ่าบ่
อ่า มีทำนี่แล้ว
แบบเอาหินใส่สูตรนี่เลยเนาะบัดนี้สูตรเวียดอันนี้นะพี่น้องเอ้ย อ่า
ตามเสาไฟฟ้าเลยนี่
<laughs> โดยตามเสาไฟฟ้าแบบนี้เนาะ แบบนี้ก็แบบแบบใดก็ได้ โดย ทางเฮือนสะบัวใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องทางเฮือนสะบัวก็ได้ อ่าแต่สบายดีทางเฮือนสะบัวพี่น้องเอ้ย เลย สบายดีเด้อสังไงสบายดี โดยเกือบเกือบเมื่อปะพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> จะได้สบายดีกันก็ได้ คือว่าราคาเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ย ฮะทางบอกก็จะได้ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันทางฮอกทางเฮือนสะบัวพี่น้องเอ้ย โอ้คักคักคักเฮือนสะบัวกับพี่น้องเอ้ย ทั้งใหญ่ทั้งงามพี่น้องเอ้ย คักอีหลีนี่พี่น้องเอ้ย ถือว่าได้เฮือนซ้ำนี่ถือว่าบุญที่สุดพี่น้องเอ้ยเนาะ คักคักคักพี่น้องเอ้ยอย่างเด้ตุสิเป็นซื้ออย่างเนี้ยมาแน่พี่น้องเอ้ย โอ้ บานประตูพี่น้องเอ้ย ทางตุสิเป็นซื้อมา คักคักงามทางกันสะบัวพี่น้องเอ้ย ทางว่าพรเพิ่นก็จักซ่องหมู่หยังพี่น้อง โดย <laughs> ตั้งบล็อกแก้วแล้วบ่สบ่พร อ๋อ ทางว่าพรเพิ่นก็ตั้งบล็อกแก้วแล้วพี่น้องเอ้ย จักมื้อเลยเฮ็ดได้นี่บ่พร
นักเก็ตยังสามมือ
โดยสามมื้อถือว่าโอ้พี่น้องเอ้ย ไวขนาดเลย สายจวดพี่น้องเอ้ย คือว่าเฮาหลายคู่หลายคนเนาะบ่พรเนาะ ก็ หลายคู่หลายคนก็เฮ็ดเวียกคนละหน้าที่พี่น้องเอ้ยก็ไวขึ้น หลายคนเฮ็ดเวียกหน้าที่เดียวก็บ่ไหวเด้อพี่น้องเอ้ย คักหลายงามหลายทางเฮือนสาบัวพี่น้องเอ้ย ผู้ทางสร้างใหญ่เพิ่นก็ผสมปูนอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวทางพ่อค้าจะได้ย่างเข้าเบิ่งข้างในพี่น้องเอ้ย อ๋อตัวคัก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 พี่น้อง โอ้เฮือนหลังใหญ่เขาต้องได้เทคันกลางอย่างนี้เนาะอ้ายเนาะ อ๋ออ่ะสบายดีเด้ออ้ายสบายดี โดยโดย เจ้าได้ลำเลียงลำเลียงปูนให้เพิ่นบ่นี่นะ ให้เพิ่นหัวหน้ารับเหมาเฮานี่แหละเนาะ ทางบ่พรนี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> ทางช่องบ่บ่พรชาวนาพี่น้องเอ้ย อ๋อแม่นแม่นบ่พรรับเหมาเนาะบ่พรชาวนาพี่น้องเอ้ย ทางมือบ่พรเพิ่นนี่เที่ยงคักพี่น้องเอ้ย ใส่บอกแก้วมันต้องใส่น้ำมันต้องกันใส่เวลามันต้องแบบมัน ใส่สมาธิเนาะบ่พรนะคอยเฮ็ดเนาะ เฮ็ดไว้ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย
เซียนเขาตั้งไว้อยู่
อ๋อ
แต่ผู้เซียนเขา
บ่พรพอจะเฮ็ดได้บ่แม่นว่าเซียนเนาะ
มันช่วงเล่นนะ
โดย สำนี้คือโอ้ยถือว่าโอเคแล้วบ่พรเลย ถ้าเฮ็ดงานทางใดก็ได้เราเป็นแบบนี้เลยเป็นสามเจ้านี่นะ
จานไม่เลย
อ๋ออุปโยคไปทางใดเด้บาดนี้เนาะ
ง่ายมาก
เพิ่นห้ามไปเลยบาดนี้พี่น้องเอ้ย
เวทีฮะง่ายตลอด เดี๋ยวเด้อ
เวทีกับเวทีสมัครเล่นบ่นี่นะ อย่าตู้ซะนี่แล้วนี่เนาะ เปิดตู้บึ้มบึ้มนี่นะบ่แหละประเทศนี่นะ เฮ้ย
เอาเกี่ยวที่มันเผาบ่
แล้ว
ว่าไปเกี่ยวไปแดกกินมันเผาเด้อ
แต่มันเผากันยังว่าแห้งเอา <laughs> ว้าเอาแบบ
เพิ่นเอาหยังไปหยังเด้บาทนี่
ทีมงานที่ได้เรียนเลย
เอามาขามไปบาทนี่พี่น้อย
เอามันเผาไม้สร้างใหญ่ปะเนี่ย
เอาขึ้นรอดขึ้นรอดเรือจังฉันจะเก็บไว้ ขึ้นไปรอด
กินเบิดเนี่ยเอากินเบิดเด้อคุณเจ้าให้กินเบิดเด้อ
โอ้เพิ่นสิเอามันเผากินกับแจ่วบ่ฮะ นี่ไส อ๋อแต่พี่น้องไอ้บาดนี่นะ
คบกันอยู่ว่ามันเผานะ
มันเผากินกับแจ่วบาดนี่
อ้าว อ้ายยังไฟมากอยแจ้วนั่น
มาไม่อ้าย
มาเบิดแล้วบอกมันเผาน่ะ
มาเด้เลยค่ะ
ยัง
มาให้เพิ่นนี่
มันเหลือเนี่ย
ไม่ใช่ เดี๋ยว
พรบ่
เบิดแล้วบะ
เอา
สบายดีสาวบัวสบายดี
สบายดี
โดยตั้งแต่โดนข้อยก็จึ้งกล้องให้เฮาจะบ่สบายดีจักเทื่อเนาะ
เอาจักก็มาเว้าให้เนาะข้อยก็เลยบ่เห็นแล้วเนาะ
ห่วย ข้อยอยากให้เจ้า เจ้าก็เอาไม้ค้อนนี่ดึกใส่บาตรนี่ <laughs> โอ้สาวบัวจะคือแต่งตัว
จักก็มาเว้าให้เนาะ
คือขี้ร้ายแท้ข้อยเบิ่งนี่นะบ่งามเจ้านี่นะ
เดี๋ยวนั่นแหละขี้ไล่เดี๋ยวนั่นแหละ
<laughs> เว้าหยอกสาวบัวพี่น้องเอ้ย
อาจจะ
ได้ว่าแล้วหลายฮะ
อืม
<laughs> ผู้บ่าวละลายแท้บ่นี่นะ
บ่บ่บ่มีบ่มี
บ่มีเนาะ
โดย
เอาบ่ข้อยจะสาวบัว
โอ้ยจะมีเมียแล้วเป็นหมู่กันเอาบ่ได้รู้จักกันมาแต่น้อยจนใหญ่
เออ โอ้เอาบ่ได้เนาะ โดยโดยเจ้าบ่เอาดอกข่อยนี่เนาะ
บ่
เจ้าบ่ถามข่อยแน่จะบ่ข่อยสิเอาเจ้าอยู่บ่ <laughs> เจ้าก็บ่ถามข่อยจักคำเนาะเจ้าก็ได้โอ้ย
โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ
อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ทางพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ไม่อยากชมบ่
พบพ้อกันระหว่างคลิปหน้ากันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวปิดกล้องก่อนปิดคลิปก่อนจะกินส้ม
กล้อง
ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าว่าว่าก็ว่าผิดพลาดประการใดทางว่าก็ก็
ข้าวไก่กับปลั๊กไฟ
กราบขอโทษขออภัยนำพี่น้ำน้องกันเบิดกันสุขุสุขคนพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ทางก็ว่าก็ทางว่าก็ก็ฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางว่าก็ให้คลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเนาะโดย
ไฟก่อน แบบนี้เค้ก
อ่ะสุดท้ายในทางว่าก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี
คุณบ่